สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลย ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ ตามใจปรารถนานะครับ หมูหันที่ดีเพื่อคนที่สำคัญ เช้านี้ไปแล้วฮะ หมูดำหันตามใจปรารถนา 5 ตัวนะครับ 1 ตัวส้มหอมสดชื่น 4 ขวดใหญ่ๆอย่างนี้ นี่ 5 ตัวนี่ก็นั่นฮะ เดี๋ยวเราขนกันไปให้เต็มที่เลย เฉพาะสั่งกินที่บ้านนะฮะ ก็คือ Delivery ไปเป็นกล่องงี้ หมูดำหัน 1 ตัวน้ำส้มหอม 4 ขวด แต่ถ้าเป็นหมูดำหัน 9 รสชาติ น้ำส้มหอมสดชื่น เอาไป 8 ขวด โอ้ แล้วถ้ามากินที่ร้านนี่วันนี้นี่คุณซินดี้มานี่เซตหมูหันราชา 9 เสียน โอ้ นี่ฮะ นั่งกัน 8 คน สั่งหมูหันราชา 9 เสียนที่นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่กินที่ร้านเท่านั้นนะ แล้วก็นี่เรามีหลายเซตด้วย นี่ 6,500 ก็มีนะครับ 4,500 ก็มีนี่หมูหันแบบเต็มตัวนะ แต่ว่าที่ราคาต่างกันเนี่ยมันคือเมนูอื่นๆที่เรามีเสริมให้นะครับ ปกติเซต 6,500 เนี่ยราคาถ้าสั่งแยกนะ ราคาถ้าสั่งแยกนะ ก็หลักหมื่น แต่นี่ 6,500 เท่านั้น หมูหันเต็มตัวอย่างอื่นอีกพรีเมียมมาก เก๋าอันดามันซีอิ๊วนะครับฮ่องกงกระเพาะปลา น้ำแดง กุ้งแชบ๊วยอย่างเงี้ยโอ้โห แบบพรีเมียมจริงๆ แล้วก็มีอีกหลายเมนูเลย จอโคตรปูก็มี 6 ลูก อิ่มอ่ะ 6-8 คนเนี่ยผมว่าอิ่มนะ อิ่มเลย แล้วก็มีเซต 4,500 บาทด้วย เฉพาะทานที่ร้านนะ เซตนี้ก็มี 10 เมนูอ่ะทั้งหมดอ่ะแล้วก็เซต 2,500 ก็มี 8 เมนูอ่ะแต่ว่าอันนี้เป็นหมูหันครึ่งตัวนะ ก็ถือว่าคุ้ม เพราะปกติเนี่ย 2,500 เนี่ยก็หมูหันครึ่งตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วนี่ได้อย่างอื่นอีกเพียบเลย 8 เมนูโหเลือกเอาตามใจปรารถนา ไม่เซตก็ได้ เรายังมีเมนูเนื้อที่แบบว่าอยากนำเสนออีกอันหนึ่งก็คือเนื้อโทมาฮอกนะครับที่เราไดเอทไว้นะครับเป็นเนื้อมาจากออสเตรเลีย ก็ราคาชิ้นละ 3,500 บาท มีโชว์ให้ด้วยนะเผื่อใครอยากแบบพาคนนู้นคนนี้มาโอกาสพิเศษก็มา แต่ถ้าอยากกินอร่อยๆเลย ก็สั่งได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเนื้อ porterhouse เราก็มี อันนั้นเนี่ยผมชอบมากเลย แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเมนูใหม่ๆ ตามใจปรารถนาก็มาอีก เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เรายังมีบริการนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนเทศกาลนะครับ เทศกาลการจัดเลี้ยง เทศกาลการสังสรรค์ เรามีบริการรถหมูดำหันไปหันให้ที่หน้างานเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ 5 ตัวขึ้นไปจริงๆเนี่ยถ้าเจ้าเนี้ยนะสั่ง 5 ตัวขึ้นไปนะ เพิ่มค่ารถอีกนิดหน่อย ไปหันหน้าบ้านเลยหันหน้างานเลย 5 ตัวขึ้นไปจน 50 ตัวเราก็รับมาแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยต้องจองคิวรถก่อนนะครับ เพราะว่างานค่อนข้างเยอะ แล้วก็ออกแทบจะทุกวัน ก็ขอบคุณมากนะครับ ลูกค้าทุกคนนะครับที่ สนับสนุนตามใจปรารถนานะครับ หมูหันที่ดีเพื่อคนที่สำคัญ เราคัดสรรหมูดำมาให้บริการนะครับ เตรียมงานกัน 2 วันกว่าจะหันได้แบบนี้ ต้องบอกว่าตามใจปรารถนาเนี่ยเด่นดังมากในเรื่องของหมูหันในระดับพรีเมียมนะครับ เราก็ต้องบอกว่าเราก็ภูมิใจนะครับ กับสิ่งนี้ที่เราได้รับโอกาสกับทุกคนนะครับ มาตลอด 3 ปีที่ผ่านมา ก็ปีหน้าก็เข้าปีที่ 4 ปีที่ 5 แล้วล่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลย แล้วเดี๋ยววันหน้าผมไปมาหาใหม่ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ ไปละ 5 ตัว